อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมยก็อยู่กับใน mod ที่มีชื่อว่า Vampire กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ที่คลิปนี้ ผมก็จะมาทำการอัปเกรดเลเวลตัวเองอีกแล้วนะฮะก็สักเวลหกเวลเจ็ดแล้วกันนะในคลิปนี้เดี๋ยวต้องทำการอันนี้ฮะหลอมเหล็กก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้เป็นบล็อกเหล็กนะในการทำนะฮะ โอเคหลอมไปแล้วก็ผมไปขุดมาเต็มเลยฮะ <laughs> เหล็กเนี่ย โอเคใส่เข้าไป อันนี้มีแค่อันเดียวโอเคนะก็เก็บไปก่อนอันนี้เอาอันที่มันมีเยอะๆเอามาฮะ แล้วก็ทองนี่มีเยอะมากเพราะว่าเอ่อไอ้เวลแบบสุดท้ายมันต้องใช้ทองในการทำนะฮะ โอเคเราก็รอกันต่อไปแล้วกันนะตอนนี้รอให้หลอมเสร็จนะฮะ แล้วก็เออผมมีเหล็กอยู่เก้าอัน มันต้องทำเป็นบล็อกเลยฮะใช้เยอะมาก ผมว่าไปตีบวกดาบดีกว่าฮะเป็น looting ไงดาบเหล็ก โอเคทำการตีบวกเลยแล้วกันได้มาฮะ looting สอง มาเตรียมไว้ฮะผมใช้ดาบเหล็กดีแล้วฮะเพราะว่าดาบ diamond คือผมว่ามันเปลือง diamond เกินไปมันหายากนะครับผมแบบขี้เกียจหาด้วย ผมไปไปหามาโคตรนานเลย diamond เนี่ย มาฮะเดี๋ยวต้องอ่าอันนี้คือเป็น เอ็น พี ซี ที่ผม custom เอาไว้เป็นการ์ดนะเป็นการ์ดแวมไพร์ เออแล้วก็อันนี้ออกก่อนแล้วกันนะมันสามารถแบบกดออกได้ฮะนี่กดแบบเอาบล็อกออกได้ซึ่งมันสะดวกมากๆเลยในการแบบ <laughs> ทำแบบถ้าเกิดจะทำอันใหม่นะเออแบบว่าวางบล็อกเหล็กไปแบบนี้ เออแต่มันไม่ stack กันว่ะ ต้องแบบกด stack กันอีก <laughs> โอ้โห โอเคฮะแต่ก็ไม่เป็นไรอะอืมเดี๋ยวกด stack กันก่อนมันเปลืองพื้นที่นะฮะ โอเคเก็บมาเก็บมา ประมาณนี้ฮะ โอเคมันใช้สิบสองบล็อกหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บก่อนแล้วกัน ตอนนี้คือเราหลอมได้หรือยังเนี่ยโอเคอันนี้ไปเก็บก่อนสิบสองบล็อกจริงด้วย แล้วก็ได้มาสิบเหรอ <laughs> ยังน้อยอยู่ฮะ รอต่อไปแล้วกันนะ แล้วก็ผมก็ทำการขัง เอ็น พี ซี แวมไพร์ไว้เพื่อทำการ <laughs> แลกของนะฮะก็คือมันเนี่ยมันแลกเป็นพวกสมุดไงตรงนี้ ก็ทุกคนก็อาจจะรู้กันแล้วฮะแล้วก็เออมันก็ยังมี looting นะ looting สองแล้วก็ reset ก่อนแล้วกัน จะ reset แบบให้มันมีอันอื่นอ่ะผมอยากได้ fortune อ่ะแล้วทำไมมันไม่ reset อ่ะ เอ้า มัน <laughs> มันคืออะไร ทำไมนายไม่ reset แต่เพื่อนนาย bug มันมันชอบ bug อ่ะมันเป็นอะไรเนี่ย เอ็น พี ซี โอเคแล้วก็ช่างมันแล้วกันนะผมว่าไปหาตัวอื่นแล้วกันมันน่าจะมีตัวอื่นอยู่หรือเปล่าฮะ หวัดดีคนนี้อืมคนนี้เป็น villager เป็นคนธรรมดาที่ผมว่าได้อยู่นะนี่ฮะได้ละ นี่คืออะไรแต่ก่อนต้องกดดูเอาติดหญ้า มา looting เฮ้ย looting สามแต่ผมก็ มันก็ไม่เอาแล้ว ผมขี้เกียจแล้วฮะ มันต้องใช้ emerald อีก โอเค เอาไว้ก่อนแล้วกัน ผมอยากได้ fortune อ่ะ เอาใส่ใน pickaxe อ่ะ ผมเจอ diamond อยู่ในใต้ถ้ำนะฮะ ผมอยากจะขุดแต่มันก็มันได้น้อยอ่ะ มันต้องใช้เป็น fortune อ่ะ โอเคแต่ขังไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้ฮะ เฮ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน อื้อหือไม่ทัน <laughs> ปิดไม่ทันปะโถเอ้ย ไงดีวะเนี่ย ผมอยากแบบทำเป็น เอ็น พี ซี อ่ะ แบบฟาร์มอ่ะ เป็นฟาร์มอ่ะนะฮะ เออ ถ้าเกิดมันทำยากเกินไปผมว่า <laughs> custom แม่งเลยนะฮะ เออ ถ้าเกิดมันแบบ ถ้าเกิดผมหัวร้อน gaming อะนะ เอ้ย จะไปไหนเนี่ย อืม ผมไม่เอาอะ looting อะ อยากได้ fortune มากกว่านะ ผมว่ามันหายากแน่ๆเลย fortune โอเค เก็บมาฮะ แล้วก็ทำการวางใหม่ <laughs> เฮ้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน reset กลับมายังเนี่ย มัน <laughs> มัน bug อะ มันเป็นอะไรฮะ โอ้โห ก็ยังเหมือนเดิมเลยฮะ looting สอง เอ้ย นายเป็นอะไรเนี่ย <laughs> bug นะ bug เยอะจริง เอ่อ แล้วก็หาคนใหม่แล้วกันนะ มีคนใหม่ปะคนนี้ก็เป็น เอ็น พี ซี นะฮะ custom อันนี้ก็ เอ้ย ผมว่าเอาอันนี้ไปแบบ reset มาดีกว่า มันจะได้ปะเนี่ย มันจะแบบเป็นไอ้คนตีดาบปะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูฮะ มาเดี๋ยวลองดูกันดีกว่า โอ้ ไม่เจอ bug บ่อยจังเลยนะเนี่ย สุดเซ็งเลยฮะ มา เดี๋ยวกล้องต้องวางตรงนี้ฮะ อ่ะ เรียบร้อย ได้ปะ ไม่ได้ มันคืออะไร เออ มันไม่ได้อ่ะ เออ โคตรเซ็งเลยนาย ทุบแม่งเลย เฮ้ย ผมว่าเอาให้มันแบบออกไปดีกว่านะ มัน มันบั๊กอะ โอเค นั่นก็ทุบออกแม่งเลยนะ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วกัน มันบั๊กแล้วฮะ ไอตัวนี้ โอเคนาย แม่งชอบบั๊กนี่ตีหน้าแม่งเลย เฮ้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย แวมไพร์ธรรมดา โอเคฮะ นั้นก็ เออ ไอคนนี้ไอไอคนนี้จะรับปะเนี่ย จะรับทำปะเนี่ย มันก็ยังบั๊กอีกยาวเลยฮะ มัน โอ้ยอยากฆ่ามากเลยเนี่ย หืม looting เออไอคนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องวางก็ต้องวาง ขังไว้ในบ้านดีกว่าไหม แล้วก็วางตรงนี้แหละ โอเคฮะ เออ รับปะ รับทำปะเนี่ย เฮ้ย มัน เฮ้ย มันไม่ทำอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้ มันคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ เออ เฮ้ย หรือว่ามันโดนดูดเลือดป้ามันเลยโกรธหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะโกรธอยู่อะ ไอคนนั้นมันไปดูดเลือดทำไมเนี่ย โอ้ย หาไอคนหนึ่งมีปะเนี่ย หมู่บ้านนี้ก็คนน้อยๆอยู่ฮะ แม่งโดนซอมบี้ตีตาย โอเค มันไม่มีแล้วอ่ะ มีไอ้พวกนี้เนี่ย มันก็ไม่ทำเนี่ย วางปุ๊บก็ไม่ทำฮะ มันน่าฆ่าทิ้งจังเลย <laughs> โอเค วางกลับที่เดิมแล้วกัน ไอ้นั่นน่ะ มันไม่ทำอ่ะ เอ้ยโคตรเซ็งเลยฮะตอนนี้ มีอีกปะ เอ พี ซี บ้านหลังนี้เอ้ยมีแต่ว่ามันเป็นไอ้นี่ดีกว่าแวมไพร์ มันเป็นคนแรกเป็นพวกเออแผนที่อ่ะแผนที่ biome อ่ะ biome แวมไพร์อ่ะ แต่ผมไม่เอาไงเพราะว่าเราเจอตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ biome แวมไพร์ อืมไอ้คนนี้อ่ะคนนี้ก็ นี่ไอ้มันช่างตีเหล็กที่เป็นแวมไพร์นี่หว่า อันนี้โหมันของขยะมาก ไม่เอาอะเพื่อนโอ้นายแลกของแต่ละคนนี่มันอะไรกันเนี่ย ของโคตรกากนะฮะ โอเคผมว่าวางไว้ในนี้ดีกว่าเนี่ยมันยังเป็นอันนี้อยู่เหรอ <laughs> มันบั๊กแล้วฮะ โอเคมันก็เป็นแบบเดิมอะช่างมันแล้วกันนะคนนี้เดี๋ยวคอยนอกรอบแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นเหล็กก่อนว่าเหล็กเราหลอมเสร็จหรือยังฮะลิ้นชอบพันกันมากเลยเบลอ <laughs> โอเคเริ่มมึนๆฮะตอนนี้แบบเพิ่งตื่นนอนมาเลยแล้วก็อัดคลิปโอเคเรานอนให้มันตอนกลางคืนเลยแล้วกันนะ หรือว่ามันเป็นตอนเช้ามันเลยไปทำงานไว้พวกนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคได้เหล็กมาแล้วผมว่าน่าจะพออยู่ละมั้งเนี่ย โอเคอีกสี่สิบอ่าเยอะแล้วฮะมาเดี๋ยวทำการ ทำให้มันเป็นบล็อกเหล็กฮะโอเคเดี๋ยวกดครับตรงนี้เลยมันสะดวกดีฮะกดมาให้หมด ปาบก็ให้สิบสี่บล็อกนะฮะผมว่าพอแล้วหรือยังเนี่ยตรงนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันใช้สามไงมันใช้แค่สาม ผมว่าน่าจะพออยู่นะสิบ สิบสองเนี่ยมันใช้สิบสองนะฮะหรือเปล่า อืมเดี๋ยวลองวางดูฮะจะพอหรือเปล่า วางไปแบบนี้เลยฮะแบบเดิมทำแบบเดิมเลย โอเควางไปวางไป แล้วก็ตรงนี้อีกฮะ เออโอเคมันใช้สิบสามเอ้ยมันใช้สิบสองนะฮะเออ แล้วก็ต้องใช้ของแบบเดิมนะเป็นหัวใจแล้วก็เป็นสมุดของแวมไพร์นะฮะ ผมลืมเอา diamond มาเลยนะจะไปแลกเป็นสมุดแวมไพร์ <laughs> ลืมมามาอีกแล้ว โอเคมาเดี๋ยวเอา diamond มาสิบเจ็ดนะฮะผมได้มาสิบเจ็ด แล้วก็เออ ผมมีเลือดอยู่เยอะนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเลือดอันนี้คือมันใช้ได้ทุกอันนะแบบจะเป็นเวลไหนก็ได้นะเลือด โอเคเรามีเลือดอยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องไปแลกเป็นสมุดแวมไพร์มาแล้วกัน ไป let's go ฮะ ต้องรีบทำเดี๋ยวมันจะเช้า โอเคทำการแลกมาเลยห้าเม็ดนะฮะใช้เยอะมากเลยเนี่ย <laughs> ใช้แบบโคตรเยอะเลยฮะในการแลก แล้วก็อันนี้เก็บไปก่อนอ่ะไปฮะเดี๋ยวจะไปทำการพิธีกรรมประกอบพิธีกรรมเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้ จัดไปใส่ไปเลย แล้วก็ทำการเอ่อกดคลิกไปแล้วก็รอให้มันมีแสงแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็รอต่อไป <laughs> นี่ไง เออเป็นโคตรเท่เลยฮะ เท่แบบมากๆอ่ะแล้วก็มีเป็นเลเซอร์ยิงมาแบบนี้ เอ้ยโคตรเท่ แล้วก็เป็นสีแดงเลย <laughs> นะฮะ จะขอทำให้ปกคลิปดิอ่าประมาณนี้ฮะ โอเค รอรอรออ่าเรียบร้อย ได้แล้วฮะ เฮ้ยผมได้ buff ด้วยว่ะ ได้ buff เป็นโจมตีแรงปะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ มันแค่สิบวินาทีเหรอ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ผมสามารถทำการอัปเกรด skill ได้แล้วฮะ ตอนนี้ก็เป็น skill ด้านล่างนี้เลยนะฮะ อืม ก็เป็นอันนี้ อันนี้คืออะไร advance เหรอ มันเหมือนจะดูดเลือดเร็วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันฮะ โอเค เราอัพไปก่อนแล้วกัน มันต้องใช้ไงในขั้นอันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดจะทำเป็นขั้นต่อไปอ่ะ ดูก่อนนะฮะ อ๋อ นี่คือมันสามารถทำได้เวลหกเวลเจ็ดเลย อันนี้ เฮ้ยผมว่าทำอีกสักเวลหนึ่งดีกว่าไหมเวลเจ็ดเลยฮะ โอเค เดี๋ยวต้องการเป็นอันนี้ เป็นเลือดแล้วก็สมุดแวมไพร์อีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปแลกก่อน แต่ว่าผมจะเอานี่ก่อนฮะ จะเอาไอ้นี้ก่อนแล้วกันนะ มาเตรียมไว้ก่อน <laughs> เอาไว้กินนะเออ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปเอาอันนี้มาเลือดในบ้าน โอเคฮะ เดี๋ยวไปก่อน ต้องรีบ ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะเช้า มา เอ่อแต่ก่อนกล่องกันนะ อยู่กล่องไหนวะ กล่องนี้กล่องนี้ <laughs> ผมทำอะไรไปเนี่ย เริ่มมึนๆนะ โอเค เอาเวลสองแล้วกันนะ เราแยกก่อน แล้วก็แบบนี้ฮะ ไปเดี๋ยวไปใส่ไว้ใน artifact แล้วกัน เฮ้ย แต่ว่าผมไปแลกก่อน ไปแลกเป็นสมุดก่อน เฮ้ย ดินอะไรเนี่ย <laughs> วางมาเลยฮะ มาหวัดดีฮะ เอ้ย เข้ามาดี ทำไมเข้ายากจังเลยบ้านเนี่ย แลกมาเลยฮะ เรียบร้อย ไปเรารีบเลย ออกประตูนี้แม่ง <laughs> ไปฮะ อัดคลิปมาสิบนาทีแล้ว เอ้ย อ๋อ มันสามารถกดแล้วก็ดูพวกเนื้อเรื่องได้เหรอ แต่ผมแปลไม่ออก <laughs> ช่างมันแล้วกัน โอเค ใส่ไปแล้วก็ทำการใส่เลือดแวมไพร์ขั้นสูงไปฮะ แล้วก็ทำการ level up ตัวเอง อ่า แบบเดิมเลยฮะ ตรงนี้ ผมโคตรชอบอะ รอฮะ รอ รอ แล้วก็มีแสงพุ่งเข้ามาหาเรา โอเคฮะ โคตรเท่ตรงนี้ อุ้ย สีแดงแป๊ดเลย เต็มหน้าจอ โอ้ มันแดงมาก มันแดงมาก โอ้ โอเค เรียบร้อยฮะ เลือดเพิ่มด้วย แล้วก็เวลเจ็ดแล้ว แล้วก็ skill ทำการอัพเลยฮะ อัพเป็น skill อันนี้มันคืออะไรเนี่ย finishing <laughs> มันคืออะไรฮะ อัพไปก่อน แล้วก็ที่ผมได้เป็น skill อะไรมาไม่รู้อ่ะ อันเนี้ย โอเค เราปิดไปก่อนแล้วกัน มันเป็นรูปฟันอ่ะ เป็นรูปเขี้ยวอ่ะ มันคืออะไรฮะ หรือว่ามันใช้กับแวมไพร์ไอ้นี่ปะค้างคาวปะมันก็ใช้ไม่ได้นี่หว่า เออมันต้องใช้กับอะไรไอ้เนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวต้องไปทดสอบปะทดสอบ skill นะฮะ มี monster ปะแถวนี้ เออแล้วขอเอาสมุดมาดูว่าเวลต่อไปคือทำแบบไหนฮะเวลแปดอ๋อมันต้องใช้เป็นทองเลยอ่าแบบนี้ฮะ เวลแปดถึงสิบเอ็ดนะในการทำได้นะฮะไอ้แท่นอันนี้ โอเคเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะค่อยมา อัปเกรดต่อไปนะฮะเฮ้ยแต่ว่าคลิปหน้าผมว่าไปไปแบบไปบุก เออคฤหาสน์ดีกว่าไหมผมเจอแล้วฮะเป็นแบบคฤหาสน์อะแบบของไอ้เนี่ยไอ้พวก villager อะเอาผมไปตีทำไมเนี่ย <laughs> โทษทีมือมันลั่นนะ เออผมว่าคลิปหน้าคือไปบุกดีกว่าบุกในคฤหาสน์ละกันนะคลิปหน้า อยากสู้มากเลยเนี่ยอยากจะบวกกับพวกนั้นอะนะฮะ แล้วก็จะไปแบบยึดคฤหาสน์เลยฮะเออ เดี๋ยวไปคลิปหน้าแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้คือผมก็ไม่มีเวลาว่างมากมายนะฮะคลิปนี้ โอเคแล้วมันมี เอ บี ซี อีกวะเนี่ยแล้วนี่มันเกิดอีกแล้วไอ้แวมไพร์มันเข้าบ้านได้แล้ว แล้ว skill ไอ้รูปฟันมันคือ skill อะไรผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน เออเฮ้ยหวัดดีแล้วตรงนี้มีคนปะเอ้ยนี่ไงมีคนต้องทดสอบกับคนนะมันคืออะไรแต่ต้องดูดเลือดปะ โอเคดูดมา เออเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งนอนสินะเราขอดูดเลือดหน่อยนะเอ้ยแต่ผมจะกดนอนทำไม โอเคเดี๋ยวต้องกดตัว <laughs> What the เอ้ยตื่นมาก่อน ขอดูดหน่อย เออมันน่าจะดูดเลือดไวขึ้นปะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับผมแบบ เออมันเหมือนจะเร็วขึ้นว่ะเนี่ย เออมันดูดเลือดเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็มันน่าจะได้เลือดเยอะปะแบบได้ไอ้เลือดบาร์เนี่ยไอ้ตรงเลือดบาร์ตรงนี้ขึ้นเยอะปะ <laughs> โอเคฮะปิดประตูเลยแล้วกันมันใกล้ตายแล้วมันก็กดไม่ได้มันเขียนว่า infected อะติดเชื้อเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน งงมากฮะ แล้วก็คนนี้ก็เป็นโอ้โหแม่ง <laughs> ผมไปตีโดนไปไงมันขึ้นราคาแล้วฮะ แม่งโกงราคาขึ้นมาทันทีเลยนะ อะโถเว้ย แล้วก็ไอ้พวก vampire hunter นี่ผมขอทำการไป kill มันทิ้งแล้วกันหมั่นไส้ฮะหมั่นไส้แบบสุดๆหยุดไม่อยู่มาสินี่ไงตีหนึ่งทีแล้วกันมาเข้ามาเราเวลเจ็ดแล้วเพื่อนเราเวลเจ็ดแล้วเราเลือดเยอะแล้วตอนนี้เราอึดขึ้นโอ้แต่มันก็ยิงแรงนะยิงแรงมากฮะอืม แต่ผมก็ตีแรงเหมือนกันนะอืมตายฮะ drop ปะเนี่ยผมไป looting นะโอเคมัน drop มาหนึ่งอันนะหัวใจ โอเคเอ้ย โดนอะไรเนี่ยเอาโดนเป็นอันนี้ดีกว่าแคมป์แคมป์ไฟ เอ่อโอเคประมาณนี้แล้วกันมันใกล้เช้าในเกมฮะ โหวิ่งไวมากไอ้ skill นี้โคตรชอบอะ เออ เอ บี ซี มันก็ bug bug นะ ไอ้พวกแวมไพร์อะนะฮะ bug bug เอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีแสงอะไรขึ้นหรือเปล่า แล้วก็เหมือนมีเสียง phantom หรือเปล่าฮะเมื่อกี้นี้ ไอ้คนนี้ก็ยังไม่ติดเชื้อเลยอะไม่กลายร่างเป็นแวมไพร์เลยอะ อ๋อเหมือนจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ผม custom ไว้นี่ไงมันตีแล้วมันติดไอ้นี่ฮะติดเรืองแสง โอเคผมว่าตี creeper เล่นแม่งเลย <laughs> อัดไปสิบห้านาทีคลิปนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยแมงมุม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันตีแรงมากแมงมุมแต่ก่อนแป๊บนึงขอถอยก่อน skill มาสิมาไปเรียบร้อยฮะตายเริ่มจะ lag ๆและ frame rate ตกนะฮะตอนนี้ monster เกิดกันเยอะเหลือเกิน เฮ้ยแวมไพร์มันเกิดนี่หว่ามัน lag เพราะอันนี้เกิดหรือเปล่าเนี่ยหืมาสิ มาตีนายโอ้ไม่ถือซ่อมมาเลยเอ้ยผมมาถือธงนี่หว่าไอคนนี้ถือธงมาตบเลยเหรอ อืมโอ้โหแรงแรงแรงมากแรงมากโคตรแรงเลยฮะไอคนนี้ตีแรงมาก กินก่อนแล้วมีหัวใจมา ฟันเข้าไปฮะฟันเข้าไป ตายให้ drop หัวใจด้วยโอเคเจ๋งไปเลยแล้วไอ้คนนี้คนนี้ เฮ้ย <laughs> ผมผมตีไม่โดนนะเนี่ยตีได้ <laughs> noob มากเลยผมเนี่ย โอเคเช้าแล้วฮะเราเข้าไปในหมู่บ้านแล้วกันเดี๋ยวโดนเผา โอเคผมว่าปิดคลิปก่อนแล้วกันนะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แล้วกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย